ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับเทปนี้ ก็เป็นเทปที่มีความสำคัญมาก เพราะจะพูดเรื่องกายคตานุสติกรรมฐาน สำหรับกายคตานุสติกรรมฐานนี้เอามารวมกับอสุภกรรมฐาน10อย่าง เพราะเป็นแนวปฏิบัติถ้าปฏิบัติต้องปฏิบัติตามนั้น พูดเฉพาะกายคตานุสติก็จะมีความไม่เข้าใจ จริงๆแล้วต้องรวมกันสองอย่างกายคตานุสติด้วยอสุภกรรมฐานด้วย วันนี้ก็คงเป็นวันที่ 21 กรกฎาคม 2531 เป็นการบันทึกตอนที่2ของวันนี้ สำหรับกายคตานุสติก็ดีอสุภกรรมฐานก็ดี จะของดไว้ก่อนเตือนกันโดยเฉพาะ คำเตือนนี่ทุกท่านขอให้ถือว่าเป็นวินัย จะเป็นพระเป็นเณรอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ในวัดก็ตาม กรรมฐานทั้งหมดถือว่าเป็นวินัยที่เราจะต้องปฏิบัติ จะถือเป็นวินัยกฎข้อบังคับเฉพาะพระวินัยอย่างเดียวนั้นไม่ได้ เพราะที่นี่เป็นสำนักปฏิบัติ ถ้าถือเฉพาะวินัยอย่างเดียวต้องไปอยู่ที่อื่นเพราะเป็นคันธธุระ สำหรับที่นี่เป็นวิปัสสนาธุระต้องถือตามแบบคันธธุระด้วยวิปัสสนาธุระด้วย จะสิ่งที่ต้องเตือนกันก็คือหนึ่งนิวรณ์5ประการ ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปกว่าจะพูดจบ ให้ทุกท่านระงับนิวรณ์5ประการทิ้งเสีย แล้วก็ยามว่างๆไม่ได้พูดก็ควรจะระงับด้วย เพราะนักปฏิบัติก็ดีนักบวชก็ดี ถ้าไม่สามารถระงับนิวรณ์ได้ ท่านก็ไม่พ้นความเลว เพราะว่านิวรณ์นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ถ้ามีนิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้าครอบงำจิตแสดงว่าท่านเป็นคนไร้ปัญญา คนไร้ปัญญานี่ไม่ใช่คนดีเป็นคนเลว การจะฆ่านิวรณ์ให้ตายทันทีทันใดก็ฆ่าไม่ได้เหมือนกัน ต้องใช้วิธีระงับ ถ้าระงับทางใจไม่ไหวมันยุ่งทางใจ ก็จงอย่าให้ไหลมาถึงทางกายและวาจา กายสงบเสงี่ยมวาจาสงบเสงี่ยมใจเต้นตึกตัก ก็ยังดีกว่านิวรณ์ไหลออกมา เหมือนกับเราขังเสือไว้ในที่แคบ ใหม่ๆเสือก็จะดิ้นมันดิ้นหนักๆเข้าออกมาไม่ได้ก็ค่อยๆหมดแรงไปทีละน้อยละน้อย ในที่สุดเสือก็จะหมดกำลังข้อนี้ฉันใด แม้นิวรณ์ก็เหมือนกัน ถ้าเรางับตัดมันไม่ได้จริงๆมันกวนใจแต่กวนกายกวนวาจาไม่ได้ ไม่ช้าเพราะอาศัยการกดนิวรณ์ไว้มันก็จะสลายตัว กลัวความเรื่องนิวรณ์นี้ต้องระงับ อย่าเป็นทาสของนิวรณ์เกินไป รายการที่สองนึกถึงความตายที่เรียกว่ามรณานุสติ รายการที่มีความสำคัญขั้นต้นก็คืออานาปานุสติ ขณะที่รับฟังอยู่จับลมหายใจเข้าออกไว้ มีงานอะไรพักประเดี๋ยวหนึ่ง ประเดี๋ยวหนึ่งทำได้ ทำใจสบายชนะเอาความจริงใจเข้ามาใช้ เอาความชนะขนาดวิเศษเข้ามาใช้กันตอนนี้ อย่าทำตนเป็นคนผู้แพ้ต่อความชั่ว เพราะว่านิวรณ์เป็นความชั่ว กิเลสหยาบคือความชั่วอย่างเลว ไอ้ความชั่วนั้นมีอย่างดีมีอย่างเลวชั่วเบาๆนี่อย่างดี ถ้าชั่วหนักนิวรณ์นี่ชั่วหนักเป็นอย่างเลวมาก ต้องระงับนิวรณ์นิวรณ์นี่ต้องระงับกันทั้งวัน แล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออก ทรงศีลกำหนด10ศีล10ศีล227ให้ครบถ้วน ตามกำลังของท่านผู้ปฏิบัติ อุบาสกอุบาสิกาก็มีศิล5ศีล8เณรมีศิล10พระศีล227ย้ายบกพร่อง หลังจากนั้นไปก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ต่อจากนั้นไปก็คิดว่านิพพานเป็นที่มาของเราเราไปนิพพานเป็นที่ไปของเรา แล้วก็เราจะมีทานการบริจาค ยอมรับนับถือกฎความดีของเทวดาที่เรียกหิริโอตตัปปะ ทั้งหมดนี้ท่านจะมีหรือไม่มีอยู่ที่คำบท10ฉันขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่อยู่ในวัดก็ดีหรือมาจากที่อื่นก็ตาม ดูพระดูคนในวัด ถ้าพระองค์ไหนคนคนไหนละเมิดคำบท10คนนั้นเลวแสนเลว หรือพระองค์นั้นก็เลวแสนเลวยอดของความเลวไม่ควรคบหาสมาคม ก็รวมความว่าทั้งหมดนี่เป็นกรรมฐานเฉพาะที่ป้องกันอบายภูมิ ถ้าปฏิบัติได้แล้วทั้งหมด อบายภูมิไม่มีที่มาของท่าน ท่านไม่ต้องตกนรกไม่ต้องเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นคนกี่ชาติจะมีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความสุขเป็นคนสวย สวยด้วยสุขภาพดีด้วยมีความสุข และมีมิตรคบหาสมาคมที่ดีมาก แล้วก็มีความร่ำรวยมหาศาล มีเกณฑ์ปณิพานได้ง่าย <coughs> ตอนนี้ไปก็จะพูดถึงกรรมฐานใหญ่ ที่แล้วมาเป็นกรรมฐานป้องกันอบายภูมิ สำหรับกายคตานุสติจะพูดต่อไปนี้จะรวมกับอสุภกรรมฐาน เป็นกรรมฐานตัดใหญ่ ตัดถึงอนาคามีและอรหันต์ อย่าลืมนะ ว่าเป็นกรรมฐานใหญ่มากถ้าอย่างเบาตัดเบื้องต้นได้จะเป็นอนาคามี ถ้าตัดถึงที่สุดจะเป็นพระอรหันต์ กายคตานุสติก็คือผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้ปอดเป็นต้นอาการ32ผมก็จะไม่เรียงอาการ32ให้มันเมื่อย ทุกคนก็มองดูคำว่ากายคำเดียวก็หมดเรื่อง กายของคนกายของสัตว์ มีอาการ32ครบถ้วน เบื้องสูงตั้งแต่ผมลงมาถึงฝ่าเท้าถึงเบื้องต่ำและจากเบื้องต่ำขึ้นไปตั้งแต่ฝ่าเท้าถึงปลายผมเบื้องสูง ทุกจุดที่เป็นอาการของ32และทั้งหมดจะต้องรวมกับอสุภกรรมฐานอสุภะแปลไม่สวยไม่งามน่าเกลียดโสโครก อสุภะแปลง่ายๆก็คือของสกปรก รวมความพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบ ทรงมีความประสงค์ให้ทุกคนเข้าใจตามความเป็นจริง ว่าร่างกายของคนก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดี ไม่ใช่แท่งทึบมันเป็นชุนเป็นชิ้นเป็นส่วน ผมก็มีส่วนผม ฟันก็เป็นส่วนของฟัน หนังก็เป็นส่วนของหนัง เล็บก็เป็นส่วนของเล็บ เนื้อก็เป็นส่วนของเนื้อกระดูกก็เป็นส่วนของกระดูกตับไตไส้ปอดก็เป็นส่วนของมัน แต่ละส่วนต่างๆมีชิ้นมีท่อนมีตอนมีจังหวะไม่ใช่แท่งทึบโดยเฉพาะ ไม่ใช่ลำไส้ก็เป็นแท่งลำไส้ กระดูกนี่มันก็เป็นท่อนเป็นตอน จะมีกี่ท่อนจะมีกี่ตอนผมจะไม่อธิบายไม่มีความจำเป็น เพราะคนทุกคนที่ฟังอยู่ในเวลานี้เป็นคนมีปัญญา ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็แสดงว่าเป็นคนไร้ปัญญา คนไร้ปัญญานี่ผมก็ไม่อยากคบ คนที่ไม่มีปัญญาเลยนี่คบกันไม่ได้ เพราะว่าคบแล้วก็เสียเวลาเปล่า คนทุกคนเกิดมาแล้วต้องมีปัญญารู้จักใครเป็นพ่อรู้จักใครเป็นแม่ รู้จักคำว่าร้อนรู้จักคำว่าหนาวรู้จักคำว่าหิว รู้จักอาการป่วยไข้ไม่สบายอย่างนี้เป็นคนมีปัญญา แต่ว่าปัญญาจะมากจะน้อยอยู่ที่การอบรม ที่ถ้ามีบุญบารมีสั่งสมได้ปัญญาบารมีมามากก็มีปัญญามาก อบรมในด้านปัญญาบารมีมาน้อยก็มีปัญญาน้อย ของเก่าถ้าน้อยมาเสริมกันได้ ไม่ใช่จะถือแต่ของเก่าอย่างเดียว ถ้าถือแต่ของเก่าอย่างเดียวก็ไม่ควรจะเป็นคน ควรจะเป็นผีตามเดิม สันดานผีถ้าเป็นผีที่ไม่มีเนื้อมีหนังก็ดี แต่ผีดิบนี่น่าเกลียด พวกผีดิบไม่ควรคบหาสมาคม ขอพูดกันไปตรงๆว่ากายคตานุสติ อาการของกายตั้งแต่ผมถึงฝ่าเท้าสกปรกทั้งหมดสกปรกนี่เป็นอสุภกรรมฐาน มีส่วนใดบ้างที่เห็นว่าสะอาด มองแล้วจะไม่เห็นเลย ผมถ้าไม่ชำระสะสางมันก็เหม็นสาบ หนังไม่ชำระสะสางก็เหม็นเหงื่อใคร แล้วตับไตไส้ปอดข้างในเอามาดูที่มันสกปรกสะอาด คนทุกคนที่เราเห็นว่าสวย ผิวดีก็แค่หนังกำพร้าบางๆในหนังกำพร้าบางๆนี่ถ้ามันชำระสะสางไม่อาบน้ำไม่ชำระร่างกายมันก็มีเหงื่อใครเต็ม ก็เต็มด้วยความสกปรกโสโครก ร่างกายของคนมีอุจจาระมีปัสสาวะ มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเต็ม อะไรบ้างที่เรานิยมว่าดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่น้ำลายในปาก น้ำลายในปากนี่เราก็ทำตนเป็นคนผีหลอก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าน้ำลายที่อยู่ในปาก มันไหลมาถึงปากเราสามารถกลืนได้ เราไม่เห็นน้ำลาย แต่ว่าพอน้ำลายไหลออกมาจากปาก แม้แต่มือของเราจะไม่สามารถจะแตะต้องได้เพราะรังเกียจน้ำลาย แล้วก็จะถามว่าน้ำลายมันอยู่ที่ไหน น้ำลายอยู่ในปากของเรา น้ำลายอยู่ในท้องของเรา ฉะนั้นปากของเราท้องของเราสะอาดหรือสกปรก มันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ สิ่งที่ไหลออกมาอีกอันหนึ่งนั่นคืออุจจาระและปัสสาวะ อุจจาระเป็นอาหาร ที่เราเลือกแล้วเลือกอีก ก่อนจะกินนะเลือก อาหารอย่างนี้มีคุณอาหารอย่างนี้มีโทษ อาหารที่มีโทษเราไม่กินอาหารที่มีคุณเรากิน อาหารอย่างนี้สะอาดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีเชื้อโรคเรากิน อาหารอย่างนี้ไม่มีเชื้อโรคเราไม่กิน และคนกินอาหารนั้นมันเป็นโรคไหม ผลที่สุดจะเป็นคนขนาดไหนก็ตามมันก็เป็นโรคด้วยกันทั้งหมด ก็มาพูดได้ความสะอาดก่อน ในเมื่อเราเลือกอาหารอย่างดีที่สุด ดีไม่ดีกินให้มันแพงที่สุด เป็นเหลาชั้นสูงที่สุดเหลาคือภัตตาคาร เหลาที่สูงที่สุดมีราคาแพงๆกินอิ่มบ้างกินอวดบ้าง ให้กินอิ่มนะหมายความซื้อมาอาหารถูกๆก็กินได้กินแค่อิ่ม ประเภทกินอวดต้องซื้อของแพงๆมากิน ซื้อมากๆกินน้อยๆเหลือมากๆอย่างนี้เขาเรียกกินอวด กินเพื่อความจิบหายขายตน สร้างความทุกข์ ทุกข์เป็นอริยสัจ กรมความอาหารจะเลือกอย่างดีขนาดไหนก็ตามกินเข้าไปแล้วอิ่ม มันก็อิ่มเท่ากับกินข้าวราดแกงราคาถูกๆเอากันแค่อิ่มคุณค่าเสมอกัน เมื่ออิ่มแล้วรู้สึกว่ามีความสุข ต่อมาความทุกข์ก็ติดตามเพราะอาหารนี่เป็นอริยสัจ ก็คือปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นนิพพัตทุกข์ ถ้ารู้ว่าทุกข์เป็นอริยสัจเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสูง มันก็เกลือกกลั้วกันไป ก็เห็นว่าสกปรก เห็นว่าเป็นชิ้นเป็นท่อนของร่างกาย อย่างนี้เป็นสมถภาวนา ถ้าเห็นว่าเป็นทุกข์เป็นวิปัสสนาภาวนามันก็เดินร่วมกันไปไม่แยกกัน ต่อมาการปวดอุจจาระปัสสาวะเกิดขึ้นเป็นสุขและเป็นทุกข์ ความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว การรู้ทุกข์ว่าร่างกายเรามีอย่างนี้คือการที่เราจะทุกข์ได้เพราะการมีร่างกายมีอาการ32ครบหรือไม่ครบมันสำคัญมันก็ทุกข์เหมือนกัน อย่างนี้เป็นอริยสัจ ต่อมาอุจจาระกับปัสสาวะหลั่งไหลออกมา น้ำที่จะกินนี่เป็นสาวะปัสสาวะ เลือกแล้วเลือกอีกต้องน้ำดีๆน้ำสะอาดน้ำสุขฆ่าเชื้อโรคแล้ว เป็นของอย่างดีที่สุดจึงกิน อาหารดีที่สุดจึงกินมีรสอร่อยสดชื่นอยากกินมันนาน กินได้จุอาหารราคาแพง แต่พอเยี่ยวออกมาขี้ออกมาใครมองบ้าง ขอพูดภาษาไทย ปัสสาวะคือเยี่ยว อุจจาระคือขี้ พวกปัสสาวะอุจจาระมองดูแล้วมันสะอาด ถ้าพูดขี้กับเยี่ยวมันสกปรก มีกำลังใจหนักกว่ากัน น้ำเยี่ยวที่ไหลออกมาจากท่อปัสสาวะ ทางเดินของมัน มีใครคนไหนบ้างไหม ที่มีความรู้สึกว่าน้ำที่เรากินเนี่ยเป็นน้ำเป็นแสนสะอาด เวลานี้น้ำที่สะอาดเราเก็บไว้ในท้องรองกลับมากินมันใหม่มีใครบ้างไหม จะมีบ้างกับพวกเดินทางไกลที่หาน้ำไม่ได้ หรืออยู่ในสนามรบที่เคลื่อนตัวไม่ไหวต้องกิน กินเพราะอะไรกินเพราะจำเป็นจำใจกินเพราะร่างกายมันจะขาดน้ำ การดื่มเข้าไปก็หน้าตาไม่สดชื่นนี่แค่ปัสสาวะนะคือเยี่ยว อุจจาระอาหารที่เราเลือกดีแล้วถ่ายมาแล้วควรจะกินใหม่มันย่อยดีแล้ว แต่ก็ไม่มีใครกิน ไม่อยากกินก็ไม่พอ หน้าก็ยังไม่อยากมองมือก็ยังไม่อยากแตะ โอ้แล้วอุจจาระและปัสสาวะขี้หรือเยี่ยวมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในร่างกายใช่ไหม ก็ต้องตอบว่าใช่ ถ้างั้นร่างกายภายในมันเต็มด้วยของสะอาดและเต็มด้วยของสกปรก เราก็จะทราบว่ามันเต็มด้วยของสกปรกโสโครก แล้วมีส่วนไหนบ้างไหมที่ร่างกายมีสะอาดจริงๆไม่ต้องความทำความสะอาดมันใหม่มันสะอาดตลอดเวลา ก็ตอบได้เลยว่าไม่มี ในเมื่อไม่มีอย่างนี้พระพุทธเจ้าให้มองเห็นว่าร่างกายเนี่ยเป็นอาการแถวที่สอง มันแบ่งส่วนของงานแต่ละอย่าง มันทำงานไม่เสมอกัน ผิวหนังมีหน้าที่ปิดภายนอก เนื้อมีหน้าที่หุ้มอวัยวะภายใน อวัยวะภายในเต็มด้วยความสกปรกโสโครกมีงานที่ต้องทำเพื่อเป็นการบดอาหารบ้างทำการย่อยบ้างส่งอาหารบ้างสูบสร้างเลือดบ้างสูบเลือดส่งไปบ้าง เอาเลือดใหม่ที่ เลือดใหม่จ่ายไปมันเก่ากลับเสียหายกลับมาสูบใหม่บ้าง มันทำงานอย่างนี้ ถ้าร่างกายที่ว่าสกปรกอย่างนี้เป็นชิ้นเป็นตอนอย่างนี้มันดีตรงไหน ตอนนี้เข้าวิปัสสนาญาณกัน มองแล้วร่างกายไม่มีดีเลย มันเป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง จะเป็นส่วนไหนก็ตามเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมผมก็รู้จักหงอกเป็น หัวก็รู้จักล้านเป็น หนังก็เหี่ยวเป็น หูก็ฟาบตาก็ฟางเป็น ฟันก็ปวดฟันก็หักเป็น ร่างกายก็ทรุดโทรมเป็น ถ้าแถมมีโรคภัยไข้เจ็บโรคโกนมันเต็มไปด้วยความทุกข์ มันเสื่อมมันแก่ไปทุกวันนั้นก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์นี่เป็นไตรลักษณ์ก็ได้เป็นอริยสัจก็ได้ตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ก็ต้องมามองตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ เรามีความหิวหิวมันทุกข์เพราะร่างกาย เราหนาวหนาวเพราะมันก็เป็นทุกข์เพราะร่างกาย เราร้อนเกินไปมีความทุกข์เพราะร่างกาย เราป่วยไข้ไม่สบายมีความทุกข์เพราะร่างกาย เรามีความแก่เพราะร่างกาย เราต้องตายเพราะร่างกาย คำว่าร่างกายตาย ส่วนใหญ่ก็ถือว่าเราตายแต่ความจริงแล้วเราไม่ได้ตายร่างกายมันตาย ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นความรู้สึกของพระอรหันต์ เป็นสังขารุเปกขาญาณอย่างสูงไป ต้องมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เต็มด้วยความสกปรกโสโครก เป็นสมถภาวนา ร่างกายมีการทรุดโทรมเป็นวิปัสสนาภาวนา ร่างกายเต็มไปด้วยความทุกข์เป็นวิปัสสนาภาวนา ร่างกายมีการสลายตัวในสุดที่เรียกว่าอนัตตาเป็นวิปัสสนาภาวนา ในเมื่อมันทุกข์อย่างนี้ ในเมื่อมันสกปรกอย่างนี้ ในเมื่อมันมีการทรุดโทรมอย่างนี้ เรายังต้องการร่างกายอย่างนี้หรือ ถ้าเรายังมีความต้องการร่างกายอย่างนี้เราก็โง่เกินไป เพราะร่างกายประเภทนี้เราจะเกิดอีกกี่ชาติ มีร่างกายอย่างนี้แล้วก็พบกับของสกปรกอย่างนี้ ก็พบกับความทุกข์อย่างนี้ แล้วก็พบกับความตายอย่างนี้ ก็ความนั่งพิจารณาร่างกายให้เกิดนิพพิทาญาณความเบื่อหน่าย แต่ให้มันเบื่อจริงๆนะ จะสักแต่ว่าเบื่อเบื่อใหม่ๆอย่าเพิ่งเชื่อความเบื่อ ถ้าคนเบื่อใหม่ๆนี่มีหลายราย จดหมายมาบอกเบื่อเหลือเกินร่างกายอยากจะไปนิพพาน ไม่อยากอยู่และจดหมายรับหลายสิบฉบับ แต่ละฉบับนั่นแหละไม่เกิน 3-4 เดือนแต่งงาน อย่างนี้แสดงว่าเบื่อกันอยู่คนเดียวมีร่างกายกายเดียวเบื่อลองมีสองร่างกายที่มันจะเบื่อหรือไม่เบื่อ ต่อไปไม่อยู่คู่ตัวผัวเมียแล้วมันยังเบื่ออีก ก็ลองมีลูกดูจะเบื่อหรือไม่เบื่อ สร้างงานทำใหม่ต่อไปอันนี้เบื่อไม่จริงอย่าใช้ เบื่อหลอกๆที่มีหวังลงอบายภูมิ เมาความดีดีไม่จริง แต่เมา ต้องค่อยๆเบื่อใช้ปัญญาเบื่อเบื่อน้อยๆค่อยๆเบื่อ เบื่อจนทั้งเห็นการเบื่อที่สุด หมดความรู้สึกในกามารมณ์ ถ้าหมดความรู้สึกในกามารมณ์มันก็หมดความรู้สึกในความโกรธเหมือนกันความโกรธความพยาบาทก็หมดไปด้วย เพราะอะไรความต้องการในร่างกายไม่มีอยู่ ในเมื่อความร่างกายนั้นต้องการร่างกายของเราไม่มีร่างกายคนอื่นเราก็ไม่ต้องการ จะสัมผัสขนาดไหนความรู้สึกในกามารมณ์ไม่ปรากฏ ในเมื่อไม่มีความรู้สึกในกามารมณ์ความต้องการอย่างอื่นก็ไม่มี ในเมื่อความต้องการอย่างอื่นไม่มีความโกรธมันก็ไม่มีมันสลายไปด้วยกัน ถ้ามันสลายไปจริงๆอย่างนี้จิตจะประกอบด้วยพรหมวิหารสี่ชัดเจนมาก จิตจะมีความเข้าใจในความจริงมาก ความจริงในที่นี้คือความเข้าใจในความจริงของร่างกาย ร่างกายเราร่างกายของเขา มีสภาพเหมือนกันหมด มีแต่ความสกปรกมีแต่ความไม่เที่ยงมีแต่ความทุกข์มีความตายในสุดมีความเหมือเข้าใจเหมือนกันหมด อย่างนี้อารมณ์จิตเข้ามาเยือกเย็นมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนเต็มกำลังใจ จิตใจก็เริ่มเป็นสุข เห็นคนที่ทำอย่างอื่นก็เห็นว่าบ้าไปแล้ว แต่ก็ไม่ตำหนิใครว่าบ้าถือว่าเป็นกฎธรรมดาความยอมรับนับถือกฎธรรมดามีขึ้น ในเมื่อความโกรธความพยาบาทสลายไป ความรู้สึกทางเพศสลายไปอย่างนี้ท่านเรียกพระอนาคามี เมื่อถึงอนาคามีและความหวังที่เกิดเป็นมนุษย์ต่อไปไม่มีอีกแล้วตายจากความเป็นคนไปเป็นเทวดาและพรหมก็เลื่อยไปถึงพระนิพพาน ตอนนี้ไปก็ตัดให้เข้าถึงนิพพานไปเลยสังขารุเปกขาญาณ ความรู้สึกเบื่อหน่ายในร่างกายจัดเป็นนิพพิทาญาณเป็นอารมณ์ของพระอนาคามี ขยับอีกนิดเดียว เข้าไปตัดอารมณ์ความรู้สึก ตัดความเบื่อทิ้งไป ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของร่างกายเป็นกฎของธรรมดา ไม่มีอะไรจำเป็นต้องเบื่อ ร่างกายมันสกปรกก็สกปรกแบบนี้เป็นปกติของมัน ร่างกายมันทรุดโทรมแบบนี้ก็เป็นปกติของมัน ร่างกายมันจะพังแบบนี้ก็เป็นปกติของมัน ในเมื่อปกติของมันเป็นแบบนี้ทำไมต้องมานั่งคิดเบื่อ เราก็ควรจะเบื่อกำลังใจของเราเองไม่ใช่เบื่อร่างกาย เบื่อกำลังใจว่าเพราะว่าใจของเรามันคิดชั่วมันคบชั่ว กิเลสความเศร้าหมองของจิต ตัณหาความทะยานอยากมีร่างกาย อุปาทานคิดว่าร่างกายเป็นของดี อกุศลกรรมทำให้มันเกิดร่างกาย อกุศลกรรมแล้วทำแบบโง่ๆอะไรที่มันเลวหาว่าดีอะไรที่ดีหาว่าเลว ตัดอารมณ์สี่อย่างนี้หมดไป จิตใจเป็นสุขมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อาการมันจะเป็นยังไงก็เป็นหน้าที่ของมันมันจะป่วยก็เรื่องของมันมันจะแก่ก็เรื่องของมันมันจะตายก็เรื่องของมันไม่ใช่เรา ถ้ามันพังเมื่อไรใจเราเป็นสุขนั่นคือนิพพาน ตอนนี้สังขารุเปกขาญาณการวางเฉยในร่างกายก็เกิดขึ้น รู้สึกมีอาการทุกอย่างมีอาการปกติเป็นของธรรมดาไปหมด ร่างกายป่วยก็ธรรมดาร่างกายแก่ก็ธรรมดา ก็รวมความว่าเวลานี้มันก็จะหมดเวลา เวลาไม่ถึงครึ่งนาทีก็จะหมดแล้ว รวมความว่าจิตใจวางเฉยทุกอย่างไม่ดิ้นรนอย่างนี้เป็นพระอรหันต์เข้านิพพานแน่ ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เพื่อเวลามันจะหมดหรือไม่ถึงครึ่งนาที ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี